มาจ้ะ พร้อมแล้ว กระทะร้อน ใส่น้ำมันลงไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ
As I walk closer,
มื้อนี้ได้
then from its
หมูผัดพริกแกง
and were shepherds
ได้กระดูกอ่อนใบพายหมูไหม
in the field.
เราเอาไว้ตรงเนื้อมันมาผัดกระดูกไว้ต้มน้ำซุปพรุ่งนี้ พริกแกงเผ็ดหยาบใส่ลงไป ง่ายเด้อเมนูแต่ละมื้อบ่ยาก ใบมะกรูดจ้าใส่ลงไป เนื้อหมูลงไป คั่วมันหอม คั่วมันหอมค่ะ เสน่ห์มันนี่บ่ ก็สิบอกเด้อ ซอสฝาเขียว ราดให้มันถึงขอบกระทะ เพราะว่ายามมันไหม้มันสิหอม กลิ่นหอมละมุน บางคนอาจสิบ่เคยเฮ็ดเนาะ บางคนเขาอาจจะฝีมือดีกว่านี้อีกนะจ๊ะ น้ำตาล ชูรส ผงปรุงรสใส่เข้าไปตามที่ตัวเองต้องการเลยจ้า กระดูกอ่อนใบพายหมูผัดพริกแกงเผ็ดใส่ถั่ว ถั่วนี่ก็สิเป็นถั่วที่เราปลูกเองในบ้านนะจ๊ะ ในสวนเรา เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ของมันแพง ไปนั่งร้านอาหารนำเพิ่นบ่ได้ดอกข้อย เงินทองนั้นหายาก กว่าจะได้มาแต่ละบาท ย้านที่สุดเลย คือความจน บ่มีหมู่บ่มีพวกเด้อ ถ้าจนน่ะ อย่าจนเด้อผู้ใด ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไป เมนูนี้ บอกได้เลย มันก็สิแบบ อร่อยหม้อร้องแหละ ซิมมั่ง ซิมดู กลมกล่อม ถั่วเด้อจ้านี่ ถั่วที่เราปลูกเอง ใส่ลงไป อยากให้พี่น้องได้มาชิมนำเด้ค่ะ มันแซ่บเด้อ โอเค ประมาณนี้แหละจ้า อาหารง่ายๆ ง่ายๆ เมนูง่ายๆ ทำกินเอง เสน่ห์ เสน่ห์ของแม่บ้าน โอเค มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สุกแล้วไปเลย